เมื่อวานนี้ที่เล่าให้ฟังกันไปว่าเจอไฟประหลาดที่ลพบุรี
อ๋อ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นกระสือ
เออ
บางคนบอกว่าเจอแยกเขี้ยวใส่
ครับ
บางคนตกใจเอาเสียมฟาดหน้า ปรากฏว่าวันนี้ทุกอย่างเฉลยแล้ว
ตกลงคือ
เพราะคาดว่าน่าจะเป็นสิ่งดังต่อไปนี้ที่อยู่บนหน้าจอฮะ ก็คือน่าจะเป็นคนใส่สิ่งนี้เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพหน้ากากมาได้เลย เพราะว่า ชาวบ้านเขาไปเจอตกอยู่ใกล้ๆบ้านหลังหนึ่ง
อ๋อ
และเขาก็เก็บเอาไว้แล้วพอเป็นข่าว
อ๋อ
เอ๊ะ แยกเขี้ยวด้วย เรามีหน้ากากแยกเขี้ยวที่เราเก็บไว้ได้นี่นา
เออเขาบอกเย็กเขี้ยวเลยนะ
ก็เลยเอามาให้เจ้าหน้าที่ดู ก็คาดกันว่าน่าจะเป็นสิ่งนี้ฮะ
อ๋อเหรอ
สิ่งที่เล่าลือกันว่าเป็นกระสือมีไฟประหลาดลอยไปลอยมา ออกสำรวจกันแล้วหลายคนนะครับ ชาวบ้านสุดท้ายเนี่ยมาพูดคุยกับนางเพ็ญพิสุทธิ์เหล็กไหลให้ข้อมูลว่า ไอ้ข้อมูลเรื่องกระสือเนี่ยมันพูดในพื้นที่กันมาเป็นเดือนแล้ว แต่ไม่มีใครเชื่อไม่มีคนสนใจ บอกว่าหลังจากมีชาวบ้านบอกว่าเจอกระสือ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอบอกว่าเธอเจอหน้ากากเนี่ยหน้ากากเมื่อกี้ ตกอยู่ฮะแถวแถวหน้าบ้านของคนที่บอกว่าเจอกระสือ
อืม
เธอก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือเป็นไปได้หรือเปล่า
เออ
ว่าโจรเนี่ยมันใส่หน้ากากเพื่อจะมาขโมยไก่ ของบ้านหลังนั้นเพราะบ้านหลังนั้นเขาเลี้ยงไก่เยอะ
อ่า
แล้วพอเสร็จอาจจะตกใจทิ้งหน้ากากแล้วหนีไป ไอ้ตัวเจ้าของบ้านก็คิดว่าหน้ากากนี่เป็นผี
อืม
เธอเก็บได้ นะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน
ก็เลยไปกันใหญ่ทีนี้
จะบอกว่าชาวบ้านโกหกก็ไม่ใช่ก็แยกเขี้ยวว่ะ
อ๋อมันแยกเขี้ยวได้จริงๆ
แยกเขี้ยวอ่ะลองไปฟังดูฮะ
อ่า
คือความคิดของเราเราคิดว่า ขโมยไปขโมยของแกโดยสวมหน้ากากหรือเปล่า แล้วแกมาเห็นน่ะ แล้วแกเหมือนว่าต่างคนต่างตกใจหน้ากาก คือขโมยก็หันหน้าไปทั้งหน้ากากอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจต่างคนต่างตกใจแล้วก็หนีอ่ะ เหมือนก็หนีกันมา แล้วอยู่ๆอ่ะไอ้หน้ากากอ่ะเราก็มองอยู่ว่า คือเราถามแล้วนะ บ้านหลังเนี้ย มันมีบ้านที่ตกอยู่หน้าบ้านแกเนี่ย ถามว่าลูกหลานมีหน้ากากแบบนี้ไหมเหมือนว่าเขาเป็นของเขาหรือเปล่าตกอยู่หน้าบ้าน เราก็ไม่อยากจะเชื่อว่า มันจะเป็นของขโมยหรืออะไรเราไม่รู้ แต่รู้ว่าหน้ากากอันเนี้ย มันมาอยู่ตรงจุดนี้ที่มันเชื่อมต่อกับบ้านน้าเชียน แล้วก็มันเป็นวันที่ เหมือนไทม์ไลน์มันต่อเนื่องกันเลย
วันอะไรก็ตรงโอ้แล้วก่อนหน้า
โอ้โหอ่า อืม
ระดมกำลังกันไปตามล่าหากระสือกันใหญ่
แต่เขาวุ่นวายกันใหญ่
แต่ก็ยังไม่เป็นข้อเท็จจริงนะว่าอาจจะเป็นกระสือก็ได้นะ
อืม อ๋อ อ๋อยังไม่100%อีกเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อ๋อยังนะอ๋อเดี๋ยวรอดูต่อโอเค
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย